ด่านขำๆไอ้ แล้ว ความยากในการเอาตัวรอดพวกเรากำลังจะตายกันหมดแล้ว พวกเราแม่งกำลังจะตายหมดแล้วเว้ย คำอธิบายคือกูไม่รู้ว่าจู่ๆแม่งอโมกุสแม่งก็โผล่มาแล้วเข้ามาแล้วเขาก็ส่งทุกคนที่ไม่จ่ายค่าปล่อยตัวลงนรกหมดเลย คือฆ่า พวกเราเป็น40กว่าคนแล้วแล้วเขาก็ฆ่าล้างพวก MEG ให้หมดเลยด้วยเว้ย พวกเราแม่งจะตายหมดแล้ว เหี้ยฐานและด่านนะมันไม่มีหรอกเว้ยเพราะทุกคนแม่งตายกันหมดแล้ว ทางเข้าและทางออกอยู่ให้ห่างจากที่นี่นะเว้ยแล้วก็ เอวิ่ง